โอเคครับทุกคนมาถึงตอนที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการพานักเรียนทำโจทย์คำนวณนะครับ แล้วก็วิเคราะห์โจทย์วิเคราะห์ความเข้าใจของเรานะครับ ใช้ความเข้าใจเป็นหลักนะ แล้วก็มีให้เราจำนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับผม ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องอฝึกทำโจทย์เนี่ย เราก็มาทบทวนเรื่องสูตรก่อนนะครับ เมื่อตะกี้นะครับเบี้ยวจัง เมื่อตะกี้นะครับ P ความดันใช่ไหมครับ จะเท่ากับอะไรเอ่ย F ใช่ไหมครับ หารด้วย A ครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรครับ สูตรมัน P เท่ากับอะไรครับ rho G แล้วก็ H ครับ โอเค เราก็มาเริ่มทำโจทย์กันเลยนะครับ กล่องปิดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ วาดรูปก่อนดีกว่าไหมเนี่ย แงบ แงบ โอเคนะครับ กล่องปิดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ โอเค มีพื้นที่ฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ครับ เทรดเขาบอกว่าให้อะไรครับ ให้ A มานะครับ A เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ครับ เขาบอกพื้นที่มาเลยนะครับ นักเรียน เขาไม่ได้บอก อืม บรรจุน้ำบริสุทธิ์มวล ห้า กิโลกรัม ตัวอะไรครับ ภาษาอังกฤษมวลก็คือ mass ก็คือเท่าไหร่ครับ ห้า นะครับ กิโลกรัมนะครับ จงหาแรงดันและความดันของน้ำที่กดก้นภาชนะ ได้แล้วนะครับ นักเรียนดูนะครับ แรงดันที่กดตูดนะครับนักเรียน F จะเท่ากับอะไรครับ F จะเท่ากับ question ครับ question mark นะครับ และความดันก็คือตัว P นะครับ P จะเท่ากับ question mark เลยครับ โอเค เราได้ตัวแปรหมดแล้วนะครับอ้อกำหนดให้ความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังสามครับ เนี่ยก็ให้ตัวโรมานะครับนักเรียน โรมาก็คือ หนึ่งพัน นั่นแหละครับ ที่คุณครูบอก ที่คุณครูบอกตอนที่หนึ่งนะนะครับ โอเคนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าหาแรงดันนักเรียน แรงดันหาจากอะไรอ่ะ คุณครูมันไม่มี อ่า F จะเท่ากับ คือถ้าเราดูสูตรนี้ใช่ไหมครับ F จะเท่ากับอะไรเอ่ย P คูณกับ A ใช่ไหมครับอ๋อ A เราทราบไหมครับนักเรียน A ทราบ A ทราบก็คือ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับ แต่ P ล่ะ P เราก็ต้องหาอยู่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรความรู้พื้นฐานนะครับ แรงกด F เท่ากับ M อะไรครับ เอ็ม เอ นะครับ แต่บังเอิญว่า A เนี่ยคือแนวราบนะครับ ทีนี้แรงกดของมันเนี่ย มันกดลงมาที่ก้นภาชนะ แสดงว่าเป็นไปตามแนวดิ่งใช่ไหมครับ แนวดิ่งไปมันกดลงมา แสดงว่ามันต้องเพิ่มอะไรให้มัน เพิ่มหางให้มันอะจากตัว A เพิ่มหางให้มันกลายเป็น G แปลงร่างให้มันเรียบร้อยนะครับ M ก็ห้านะครับ G ก็สิบนะครับห้าคูณสิบกลายเป็นเท่าไหร่ครับห้าสิบครับ นิวตัน ปรากฏว่ามีสองช้อยให้เราเลือกนะครับ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ถ้าเราหาได้แค่อันเดียว แสดงว่าเราก็สามารถเดาได้ มีโอกาสถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย นะครับ ทีนี้มาดูอันที่สองนะครับ หาความดันนะครับ ความดันนะครับ เท่ากับ rho จี เอช อ่ะตัวนี้นะครับ อ้าว rho จี เอช เหรอ คุณครู H มันคือความสูงอะแต่บังเอิญว่าอันเนี้ยเขาให้ความสูงมาไหมครับ โจทย์เนี่ย เขาไม่ได้ให้ความสูงมาเขาให้ A มาเลยครับนักเรียน แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้ตัวไหนครับ นี่ไง นี่เลยนะครับ F เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ห้าสิบ ครับ โอเคนะครับ A ล่ะครับ A ก็คือ ศูนย์จุดสอง ครับ ว้าว ไม่ชอบทศนิยมเลยครู ไม่ชอบมันอะเราก็เลื่อนมาหนึ่งจุดครับ พอเลื่อนมาหนึ่งจุด พอเลื่อนมาหนึ่งจุดปั๊บ ข้างบนก็เติมเลขศูนย์ให้มันนะครับ ห้าร้อยหารสองครับ ก็จะเหลือ ห้าร้อยหารสองนะครับ ห้าร้อยหารสองได้ สองร้อยห้าสิบ ครับ เฮ้ย ดีงามพระรามเก้า นะครับ นิวตันต่อตารางเมตรครับ ว้าว อันไหนเอ่ย อันนี้ครับ ตอบข้อที่สองนะครับ โอเคนะ เข้าใจไหมเนี่ย พบกัน อี พี ที่สามนะครับ